ยกอก อึบ มือลง ยกอก อึบ มือลง
พลตรีพระยาประเสริฐสงคราม ชื่อเดิมเทียบ พระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยาประเสริฐสงครามดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองพลทหารบกที่สิบซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ได้รับพระราชทานยศเป็นพลตรีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ท่านได้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญได้แก่ผู้บัญชาการกองพลทหารบกที่สิบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เสนาบดีกระทรวงกลาโหมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด วันที่ตั้งหน่วยของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามค่ายว่าค่ายประเสริฐสงครามเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เพื่อสดุดีและเชิดชูเกียรติคุณความดีของท่าน
ในลำดับต่อไปเรียนเชิญผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่เจ็ดขึ้นคล้องพวงมาลัย ตรงหน้าไม่หัด ยกอก อึบ มือลง หัก
มหาราชแถว ตรง วางพวงมาลัยสักการะ ขอเรียนเชิญครับ ถวายความเคารพ พระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แถว ตรง ยกอก
สอง ภาพนะครับ
รอนะครับนายกท่านผู้บัญชาการเชิญเลยครับ
อีกภาพครับ หนึ่งสอง ภาพครับ ถ้ามาหานายธีรพัฒน์ หนึ่งสอง ภาพนะครับ ครับเรียบร้อยครับ พร้อมแล้วมองกล้องนะครับหนึ่งสอง
กับผมพันเอกกิตกรจันทร์สว่างเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ได้นำกำลังพลมากระทำพิธีพร้อมแล้วครับ
มือลง
ลำดับต่อไปเรียนเชิญหัวหน้ากองกำลังพลมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด อ่านประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีเรื่องให้นายทหารรับราชการตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารรับราชการสนองพระเดชพระคุณดังต่อไปนี้ กองทัพบกลำดับที่สามร้อยสี่สิบสอง พลตรีวรเชษฐ์ชวนะนรเศรษฐ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่เจ็ดเป็นรองแม่ทัพภาคที่สอง ลำดับที่สี่ร้อยสองพันเอกจักรพันธ์ขันมั่นเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่เจ็ดทั้งนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไป ประกาศเมื่อวันที่แปดกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด เพื่อนนายทหาร นายสิบ พนักงานราชการ ลูกจ้าง ทหารกองประจำการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ายประเสริฐสงคราม และครอบครัวที่รักทุกท่าน ตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีจักรพันธ์ขันมั่นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนั้น ผมขอแสดงความยินดีกับท่านและครอบครัวด้วยความจริงใจ สำหรับการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะทหารของชาตินั้น นับเป็นเกียรติศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจสูงสุด รวมทั้งเป็นโอกาสสำคัญยิ่งในชีวิต ที่ได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเพื่อทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ในการพิทักษ์รักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติ ค้ำจุนบัลลังก์ และสร้างสันติสุขให้กับประชาชน ตลอดระยะเวลาในการทำงานรับใช้ประเทศชาติในขณะที่ผมดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด นั้น ผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานและพัฒนาหน่วยให้เจริญก้าวหน้า เพื่อให้มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ายประเสริฐสงคราม มีความเข้มแข็งมั่นคง เป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชาหน่วยราชการอื่น และประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ สามารถยืนหยัดได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี เป็นเสาหลักพร้อมที่จะดูแลความมั่นคงปลอดภัย และแก้ไขปัญหาของประเทศชาติ ตลอดจนเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกสถานการณ์ สมกับคำขวัญของกองทัพบกที่ว่า เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนอย่างแท้จริง ในการปฏิบัติภารกิจของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ายประเสริฐสงคราม ในทุกบทบาทในห้วงที่ผ่านมา ได้ประสบผลสำเร็จและเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตามความมุ่งหมายของทางราชการทุกประการ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากได้รับการสนับสนุนและร่วมมือจากกำลังพลทุกระดับชั้น และครอบครัวเป็นอย่างดีมาโดยตลอด การที่ได้ยึดมั่นมาโดยตลอดนั้น จะยังคงอยู่ไม่เสื่อมคลาย พร้อมกันนี้ผมยังเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ท่านมา ให้มีขีดความสามารถ และปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ บนพื้นฐานของผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง เสียสละอดทน มีความรักความสามัคคีในหมู่คณะ ประสบแต่ความสุขความเจริญ ถึงด้วยจตุรพิธพรชัย มีกับมีพลังกาย พลังใจที่เข้มแข็งในการปฏิบัติงาน เพื่อให้บังเกิดผลดีต่อหน่วยกองทัพบกและประเทศชาติเป็นส่วนรวมสืบไป ในวาระเป็นมงคลนี้ ผมขอส่งมอบหน้าที่ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด และผู้บัญชาการค่ายประเสริฐสงคราม ให้กับพลตรีจักรพันธ์ขันมั่นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
องค์ให้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ท่านใหม่
ยืนนี่เลยยืนข้างหน้าเลยยืน
ลำดับต่อไปเรียนเชิญ
ท่านพลตรีวรเชษฐ์ชวนะนรเศรษฐ์ รองแม่ทัพภาคที่สอง คุณเปรมปรีชวนะนรเศรษฐ์ภริยารองแม่ทัพภาคที่สอง และเพื่อนนายทหารในสิบพนักงานราชการ ลูกจ้างทหารกองประจำการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ดค่ายประเสริฐสงครามและครอบครัวที่รักทุกท่าน ตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลตรีวรเชษฐ์ชวนะนรเศรษฐ์ ดำรงตำแหน่งรองแม่ทัพภาคที่สอง ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนั้น กระผมพร้อมด้วยกำลังพลนายทหารในสิบพนักงานราชการลูกจ้างทหารกองประจำการและครอบครัว มณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ดค่ายประเสริฐสงคราม ทุกคน ล้วนมีความชื่นชมยินดี และขอแสดงความยินดีกับท่านและครอบครัว ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ซึ่งนับเป็นเกียรติยศอันสูงยิ่งต่อท่านครอบครัวและวงศ์ตระกูลในครั้งนี้ ท่านพลตรีวรเชษฐ์ชวนะนรเศรษฐ์ ได้ปกครองบังคับบัญชาดูแลบริหารราชการ และพัฒนาหน่วยในทุกๆด้านเป็นอย่างดี จนทำให้มณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ดค่ายประเสริฐสงครามเป็นหน่วยที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีและมีประสิทธิภาพสูงสุดหน่วยหนึ่งของกองทัพภาคที่สอง ได้รับการยกย่องชมเชยจากผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น พร้อมทั้ง ได้รับความเชื่อมั่นและศรัทธาจากพี่น้องประชาชนทั้งในจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียงอย่างจริงใจ ซึ่งพวกกระผมจะขอน้อมจารึกในคุณงามความดี และผลการปฏิบัติงานของท่านไว้ในจิตใจ เพื่อเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติราชการสืบต่อไป ในวาระที่กระผม ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ดสืบต่อจากท่านนั้น กระผมมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดไม่ได้ และกระผมขอตั้งจิตปณิธานอันแน่วแน่ ที่จะปฏิบัติราชการในตำแหน่งอันทรงเกียรติและมีความสำคัญยิ่งนี้ให้ดีที่สุดอย่างเต็มขีดความสามารถ พร้อมที่จะปฏิบัติงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับบรรดาเพื่อนทหารที่รักทุกนายอย่างจริงจังและจริงใจ เพื่อทำให้มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ายประเสริฐสงคราม เป็นหน่วยที่มีศักยภาพในการปฏิบัติภารกิจในทุกรูปแบบ ปรากฏผลสัมฤทธิ์ในการสร้างคุณประโยชน์ต่อประชาชนกองทัพบกและประเทศชาติสืบต่อไป ในโอกาสนี้กระผมตลอดจนผู้ใต้บังคับบัญชาและครอบครัว ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ ดวงทิพย์วิญญาณของท่านพลตรีพระยาประเสริฐสงคราม ตลอดจนเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้ท่านพลตรีวรเชษฐ์ชาวนะนรเศรษฐ์ คุณเปรมปรีชาวนะนรเศรษฐ์และครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญถึงพร้อมด้วยจติรพุทธพรชัยและสำลิดผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ในโอกาสสำคัญนี้กระผมขอรับมอบหน้าที่และการบังคับบัญชาหน่วย ในตำแหน่งผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด และผู้บัญชาการค่ายประเสริฐสงครามตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ความเคารพ รองแม่ทัพภาคที่สอง องค์หน้า ไปหมด
ลำดับต่อไปพบปะกำลังพลผู้มาร่วมพิธี
ขออนุญาตบันทึกภาพครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม ขออนุญาตบันทึกภาพครับพร้อมครับหนึ่งสองสามขออนุญาตบันทึกภาพครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม ขออนุญาตบันทึกภาพครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวบันทึกภาพครับพร้อมครับ
เก้าตำแหน่งที่สูงขึ้น พวกผมขอให้คำมั่นว่าจะตั้งใจปฏิบัติงานตามหน้าที่ตามศักยภาพให้ดีที่สุดเพื่อความเจริญก้าวหน้าของทัพที่สองและกองทัพบกต่อไปครับ
บันทึกภาพครับหนึ่งสองสาม
ใจและ แสดงความ บอกที่ที่คอยดูแลกำลังพลของกองพิการ ในฐานะ และกองพิการ ขออนุญาต อวยพรให้พี่ จงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้ พี่เท่และพี่อ้อมพร้อมครอบครัว ทำหน้าที่ครับพี่ครับ ขอบคุณครับ มา คืออะไร มันคือสิ่งที่รอมานานครับสิ่งที่รอมานานแล้ว ครับสิ่งที่รอมานาน เราอยากให้ตั้งนานแล้วยังไม่มีโอกาสให้ครับ ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ ฝาก บอก ลาเป็นการชั่วคราวกับกำลังพล ทุกคนในมณฑลที่เจ็ดด้วยก็พยายามหาโอกาสว่าถ้าพัน จะ ไปลาที่นั่น แต่คงไม่เป็นไรถ้าลามากมันเหมือนจะไปไปนาน
ตามไปขอบคุณนะครับ
ครับ
พระธาตุพนมพระธาตุพนม
ครับผม ฝากดูแล
เดี๋ยวรอพี่กลับมา ครับพี่ มากครับผมครับ เดี๋ยวพี่กลับมา